สวัสดีครับผมอนุศักดิ์จรพุทธานนท์ครับหรือน้องต้อมตาคูนครับปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทแพนโปรประเทศไทยจำกัดครับ แพนโปรตาคูนก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับเราได้บ่มเพาะประสบการณ์ครับในแวดวงเคมีเกษตรมาค่อนข้างหลากหลายครับโดยเฉพาะด้านงานวิจัยที่มามีโอกาสได้ศึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งในและต่างประเทศร่วมกับบริษัทชั้นนำ แพนโปรตาคูนเองเนี่ยมีจุดแข็งที่สำคัญคือองค์ความรู้ทางด้านวิชาการผสมผสานกับความเข้าใจและแก้ไขปัญหากับเกษตรกรได้จนสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตได้อย่างมืออาชีพครับ แพนโปรตาคูนมีความเชี่ยวชาญต่อการสร้างความสำเร็จต่อชาวสวนครับโดยเฉพาะชาวสวนมืออาชีพมุ่งเน้นสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันครับระหว่างเกษตรกรแล้วก็ทีมนักวิชาการของบริษัทครับเพื่อวางรากฐานความเข้าใจร่วมกันครับจนสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ได้ครับจนเกิดค่านิยมขององค์กรที่กล่าวว่าเข้าใจพืชไว้ใจเราครับ ก็มีกลุ่มสารกระตุ้นเชิงชีวภาพกลุ่มธาตุอาหารทางใบกลุ่มสารเสริมประสิทธิภาพและกลุ่มกำจัดแมลงศัตรูพืชครับแพนโปรตาคูนเนี่ยตอนนี้ครับมุ่งเน้นให้ความสำคัญในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มธาตุอาหารพืชเป็นหลักครับส่วนสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญบางชนิดเท่านั้น ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยครับเราแนะนำไปในการควบคุมสารกำจัดโรคพืชในทุเรียนมากกว่าครับเพราะโดยปัจจุบันเนี่ยสารป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายแต่ก็มีปัญหาตามมามากมายเช่นกันครับเช่นการดื้อยาแพนโปรตาคูนเนี่ยมีทางเลือกใหม่ต่อการกำจัดป้องกันโรคพืชชื่อผลิตภัณฑ์ว่ายาบากุชิกุบิซึ่งมีศักยภาพในการลดประชากรของโรคในสวนได้โดยอาศัยกลไกของนาโนเทคโนโลยีเพื่อยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียได้ครับ แพลนท์โพรตราคูนตอนนี้ก็ให้ความสำคัญในอนาคตกับเกษตรกรคือคล้ายกับการสร้างนักธุรกิจเกษตรครับเพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตเน้นในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตที่เกษตรกรจะได้มาครับในการเดินตามแผนสูตรคูณเนี่ยครับการผลิตของชาวสวนเนี่ยครับจะต้องมีแบบแผนในการจัดการเมื่อมีการจัดการที่ดีแล้วผลผลิตที่ตามออกมาก็จะดีด้วยครับแล้วก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างยั่งยืน ถ้าศึกษาหาความรู้นะครับ หรือวิชาการต่างๆนะครับติดตามตราคูนได้ใน YouTube ช่องแพลนท์โพรตราคูนนะครับแต่ท่านใดต้องการทราบรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมเพื่อเจาะลึกนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แพลนท์โปร ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ท่านใดต้องการสนใจสินค้านะครับสั่งซื้อหรือสอบถามได้ทาง ไลน์ นะครับช่อง แอท แพลนท์โปร ครับ